คุณผู้ชมครับ โปรแกรมนัดถัดไปของสโมสรเมืองทองนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนนี้เราจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับมือการมาเยือนของทีมลีโอเชียงรายนะฮะเป็นฟุตบอลนัดล้างตาหลังจากเล็กแรกเมืองทองบุกไปแพ้ทีมเชียงรายมานะครับนัดนี้ก็มีโอกาสได้แก้ตัวนะครับเพราะเราได้เล่นในบ้านและที่สำคัญคือผลงานของทีมเมืองทองช่วงนี้กำลังทำผลงานได้อย่างดีต่อเนื่องนะฮะลุ้นเก็บสถิติเก็บชัยชนะรวดเก้านัดติดต่อกันนะครับแต่ว่าก่อนจะไปชมบรรยากาศต่างๆที่จะเดินทางมาถึงในวันอาทิตย์นี้นะฮะเมืองทองทีวีขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนเมืองทองเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของทีมหนองบัวพิชยะนะครับแอดก็ทำคอนเทนต์นี้เพื่อให้แฟนคลับสโมสรกิเลนผยองที่อยู่ยังต่างจังหวัดนะครับที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองติดขอบสนามนะฮะหลายต่อหลายคนก็รอดูบรรยากาศรอบๆสนามจากคอนเทนต์ที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนี่แหละครับ คู่นี้แข่งขันกันดึกสักนิดหนึ่งนะครับ สิบเก้านาฬิกานะฮะแต่ว่าลีกนี้อากาศร้อนในโซนกรุงเทพมหานครและย่านนทบุรีอาจจะรวมถึงทั่วเมืองไทยด้วยนะฮะช่วงนี้ร้อนมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมแต่ดึกก็มีข้อดีครับมันจะมีลมวิ่งผ่านสักนิดหนึ่งก็ลดอาการร้อนของอุณหภูมิภายในร่างกายลงได้นะฮะ เช่นเคยครับวันนี้ขุนพลกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับจะเดินทางมาทำการแข่งขันที่สนามธันเดอร์โดมเนี่ยหลังๆเราไม่ได้เก็บตัวที่โรงแรมแล้วนะฮะเราก็จะใช้วิธีนัดเจอกันที่ร้านกาแฟแล้วก็ขับรถต่อๆกันมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วขุนพลกิเลนผยองก็จะจอดรถฝั่งโซน ดับเบิลยู บ้างโซน อี บ้างแล้วเวลาจอดรถเสร็จก็จะมี timing มีเวลาในการเดินทางเข้าสู่ห้องทีมเหย้านะฮะซึ่งแฟนคลับกิเลนผยองก็จะได้ถ่ายรูปกับเหล่าขุนพลกิเลนผยองแบบใกล้ชิดนี่แหละครับ ระหว่างที่ชมภาพบรรยากาศขุนพลกิเลนผยองเดินทางมาถึงสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเดอะแอดจะขอพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับบรรดาเหล่าแฟนคลับของสโมสรเมืองทองกันสักนิดหนึ่งนะฮะถึงผลงานที่ดีต่อเนื่องของสโมสรเมืองทองและที่สำคัญก็คืออีก สามสี่ นัดนะครับที่เราจะได้เล่นในไทยลีกกลุ่มแฟนคลับกิเลนผยองโฟกัสผลงานของทีมเมืองทองหลังจบซีซั่นไว้อย่างไรบ้างตามมาชมกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้เมืองทองทีวีของเรามาสัมภาษณ์แฟนคลับสโมสรเมืองทองก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นประมาณสักสามชั่วโมงทำไมถึงมาเร็วเหลือเกินนะฮะ
อ๋อ วันนี้ปกติผมก็มาประมาณนี้อยู่แล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่า ครับมารอเจอนักเตะ
อ๋อมารอเจอนักเตะเออใช่เดี๋ยวนี้นักเตะไม่ได้มารถบัสแล้วจะเริ่มทยอยทยอยมาก็มาขอถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้มาจากไหนแอบถาม
จากระยองครับ
อ้าวจากระยองเลยเหรออ้าวแล้วทำไมไม่เชียร์ระยองอะ
เอาจริงๆผมผมเชียร์มาตั้งแต่เป็นหนองจอกแล้วตรงเนี้ยแต่ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้มาครับเออผมเชียร์มาตั้งเป็นเป็นเป็นหนองจอกเลยแหละ
อ๋อ อ่าฮะ แล้วก็คือขับรถไปกลับอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ แต่ถ้าถ้าแมตช์ใหญ่ๆอย่าง
บ้าไปแล้ว
อย่างอย่างแมตช์บุรีรัมย์แมตช์อะไรเงี้ยผมก็จะเช่าโรงแรมนอนครับ แต่หลักๆก็ไปกลับ
อ๋อ แต่อย่างนี้คือกลับ
ครับกลับ
บ้า
<laughs> แล้วก็
กี่บาทเนี่ยฮะค่าใช้จ่ายต่อแมตช์เนี่ย
อืมอันนี้หลังไมค์ได้ไหมครับ
เยอะใช่ไหมฮะ
ก็แต่แต่ก็มาครับก็มา
เอาสมมติวันนี้มันแข่งทุ่มหนึ่งแล้วมันเลิกสามทุ่มครึ่งจะถึงบ้านเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าอย่างไวก็ห้าทุ่มครับ ถ้าช้าก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
อ๋อแปลว่าอย่างเงี้ยดื่มเก๊กฮวยไม่ได้เลย
ดื่มไม่ได้เลยครับ แต่แต่อยากกินอยู่นะ
ว่าเราต้องขับรถกลับใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
งั้นแปลว่าถ้าเกิดมาแล้วมันได้สามคะแนนมันจะ happy มาก มีความสุขมากๆมีชื่นชอบใครเป็นพิเศษไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ สำหรับสำหรับผมก็ชอบเอ่อพี่พี่เท่
พี่เท่เจริญศักดิ์
พี่พี่เตอร์หลักๆนะครับมาประมาณ
ผมอันนี้ชอบใครครับ
อ่าตอนนี้ชอบปุรเชษฐ์ค่ะแต่ว่าวันนี้ปุรเชษฐ์ได้มา
ครับปุรเชษฐ์ไปทีมชาติอ่ะชอบใคร
ผมชอบพี่แบงค์ปุรเชษฐ์ครับ
พี่แบงค์ปุรเชษฐ์เนี่ยเหรอฮะทำไมถึงชอบพี่แบงค์ฮะอันนี้หาคนชอบพี่แบงค์ยากมากเลยนะ
เอ่อจ่ายบอลดีครับ
อ่าครับ อันนี้เราชอบใครฮะ
อ่าป๊อปกับโจฮาน่าครับ
อ๋อรู้ไหมว่าเขาเป็นพ่อลูกกันนะ
โอ้จริง
ให้ทายให้ทายว่าใครเป็นพ่อคนไหนเป็นลูกให้ทาย
โอ้น่าจะโจฮาน่า
ไม่ใช่พ็อปเป็นพ่อโจฮาน่านะฮะอีกอีกสี่นัดมองยังไงกับสโมสรเมืองทอง
ผมว่ามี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 ลุ้นจบที่สามไปแชมเปี้ยนลีกนะครับผมผมมองว่านะ
ครับ มองเกมไหนยากในในสี่เกมเนี่ย
ผมว่าเกมไปเยือนแบงคอก
อ๋อ
ครับแต่ผมก็จะไปอยู่นะครับ
มีแฟนคลับเมืองทองอีกกลุ่มหนึ่งมาก่อนเวลาประมาณ สาม ชั่วโมงเหมือนกันนะฮะ มาจากไหนครับแอบถามนิดนึง
อ๋อ บ้านอยู่แถวนี้แหละครับ
บ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมฮะอ่ะแล้วบ้านอยู่แถวนี้แล้วรีบมาทำไมฮะ
อ๋ออยากมาเจอนักเตะ
อยากเจอนักเตะอยากถ่ายรูป
พอดีหลานมาจากต่างจังหวัด
อ่าฮะอ๋อ ไม่ได้เชียร์ประจำอยู่แล้วนานๆมาที
อ๋อ อันนี้ที่บ้านเราประจำ
อันนี้ประจำแต่อันนี้นานๆมาทีก็เลยอยากมาเจอนักเตะเพราะเดี๋ยวนี้นักเตะไม่ได้มารถบัสเนาะ
ใช่
มันก็เวลาเดินมาเขาขอลายเซ็นได้ง่าย
นี่ก็เก็บไปหลายคนแล้วเนี่ย
แอบถามชอบใคร
ถ้าต่างชาติก็เป็นวิลเลียมพ็อป
วิลเลียมพ็อป
อ่าเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ละก่อนที่จะย้ายไปแล้วย้ายกลับมาแล้ว
นาราชอบใครคะลูก
ชอบใคร
ชอบใครคะ
ชอบใครคะ
ชอบใคร
ชอบใคร มูซาอะไร มูซาเยฟ
ชอบมีซาเยฟใช่ไหมครับ แล้วคุณแม่ชอบใคร
เหมือนกันค่ะ
อ๋อมีซาเยฟเหมือนกันเหรอครับ
ใช่
อ๋อแล้วเนี้ยแอบชอบใครเป็นพิเศษไหมฮะ ยุคเก่าๆก็ได้
ชอบวีระเทพค่ะ
อ๋อ ชอบพีเตอร์วีระเทพอืมอันนี้แอบถามในมุมมองของแฟนคลับมองยังไงกับอีก สี่ เกมที่เหลือของสโมสรเมืองทองของเราที่จะต้องเจอหนองบัว เชียงราย แบงคอก แล้วก็ราชบุรีดูเหมือนยากนะ แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีข้อดีที่เราได้เล่นในบ้าน มองยังไงอีก สี่ เกมฮะ
ก็ก็ดูว่าค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าอย่างแบงคอกแบงคอกก็เสมอใช่ไหมตอนแรกกับอีกสองทีมที่เราแพ้
ครับ เออ
แต่แต่แต่นั้นเราคือเราไปเยือน อันนี้ก็มีโอกาสครับมีโอกาสที่เราก็หวังว่าเราจะได้ที่สามอะนะฤดูกาลนี้
อ่าลืมคิดไปว่าเราแพ้เชียงรายกับราชบุรีนี่นะ
ใช่ใช่
อ๋อก็ได้ล้างตา
นัดแรกเลย
ได้ล้างตาได้ล้างตา
ครับ
แอบหวังถึงที่ สาม ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ที่สามแน่ใช่ไหมคะลูก
อยากไปอยากให้ไป
Play Off เอ เอฟ ซี Champions League วันนี้ขอให้มีความสุขกันมาก ๆ นะฮะ ขอให้ได้สามคะแนนนะครับ
ค่ะ
นะฮะเมืองทองสู้ๆนะฮะ
สู้ๆนาราเชียร์เมืองทองค่ะอันเมืองทองตึกตึก
<laughs>
ลองมาทำงาน
ก็เป็นภาพที่แปลกตาดีเหมือนกันนะครับที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางเข้าสู่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมแล้วก็ได้มีโอกาสแวะถ่ายรูปกับเหล่าแฟนคลับตลอดระยะทางในการเดินทางเข้าสู่ห้องทีมเหย้านะฮะ และหลังจากนั้นนะครับก็เป็นทีมเยือนหนองบัวพิชยะนะครับก็เดินทางเข้าสู่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับหนองบัวพิชยะเองก็พักอยู่แถวๆย่านเมืองทองธานีนี่แหละครับวันก่อนก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นหนึ่งวันก็ฝึกซ้อมที่สนามมาวินสเตเดียมนั่นแหละครับ ซึ่งหนองบัวพิชยะเองก็มีศิษย์เก่าของสโมสรเมืองทองอยู่หลายต่อหลายคนเลยนะฮะอาทิเช่นปิยพลผานิชกุลหรืออดิศรพรหมรักนั่นเองล่ะครับ แอดก็อยากจะเชิญชวนแฟนคลับสโมสรเมืองทองนะครับอย่าลืมตามเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรานะสนามธันเดอร์โดมกันเยอะๆสักนิดหนึ่งนะฮะหลังจากนี้เราจะลงทำการแข่งขันที่บ้านอีกเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับไทยลีกเหลืออีกสามนัดนะฮะแต่ในบ้านสองนัดก็คือเกมที่เราจะพบกับลีโอเชียงรายแล้วก็ราชบุรีนะครับส่วนเกมเยือนอีกหนึ่งนัดก็จะไปเยือนทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็เรียกว่าเป็นสามเกมหนักๆของสโมสรเมืองทองนะฮะแต่ว่าก่อนจะจบซีซั่นนี้ก็อย่าลืมตามให้กำลังใจแล้วก็มาช่วยลุ้นให้สโมสรเมืองทองเก็บชัยชนะให้ได้เยอะที่สุดเพื่อจบอันดับสามของตารางฟุตบอลไทยลีกแล้วก็ได้สิทธิ์ในการไปเพลย์ออฟ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศของแฟนคลับสโมสรกิเลนผยองของเรารอบๆสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมที่เมืองทองทีวีตามไปเก็บภาพมาฝากนะฮะ ในส่วนของเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้เล่นพอสมควรนะฮะแบ็คขวาแบ็คซ้ายเนี่ยไม่ได้ใช้พี่ต้าสุพรปีนากาตาโพแล้วก็พี่บอลบุญทวีเทพวงศ์แล้วนะครับก็สลับมาเป็นพี่เทเจริญศักดิ์ยืนทางฝั่งแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายก็ใช้ดิวกิจพรมบุญสารนะครับลงมายืนในตำแหน่งถนัดของตัวเองนะฮะแต่วิธีการเล่นก็อาจจะมีสลับสับเปลี่ยนกันสักนิดหนึ่งนะครับพี่เท่ก็ใช่ว่าจะยืนขวาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะบางครั้งพี่พี่เท่ดันสูงขึ้นเนี่ยเซนเตอร์สองคนกับพี่ดิวกิจพรมเนี่ยจะขยับมาเป็นยืนหลังสามนะครับก็จะเป็นแท็กติกเทคนิคของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ในการ ทำทีมเมืองทองในสไตล์มาริโอ way นั่นเองล่ะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็ลงกันอย่างครบครันละครับไม่ว่าจะเป็นลูคัสโฮชาเยสเปอร์นิวโฮมปริวัติคำไหมวีรเทพป้อมพันธ์พิชาอุทราซาดอมีซายเยฟวิลเลียมพ็อปปรเมศอาจวิไล แล้วก็ทางฝั่งซ้ายเนี่ยเอริกโจฮาน่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเอกนิษฐ์ปัญญารับโอกาสในการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก่อนนะครับ และช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเมืองทองก็มาได้ประตูขึ้นนำจากลูกสูตรลูกนี้เป็นลูกซ้อมเลยนะฮะของสโมสรเมืองทองนะครับเล่นเตะมุมสั้นนะครับแล้วก็เป็นวิลเลียมพ็อปครับวิ่งย้อนสอนกลับมากดด้วยขวาฉลับบอลฉลับแนวรับของทีมหนองบัวพิชยะเปลี่ยนทางเข้าประตูไปให้ทีมเมืองทองขึ้นนำหนองบัวพิชยะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็เกมอาจจะเหนื่อยๆลงสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าฟอร์มกำลังดีแต่ไปสะดุดในช่วงของสงกรานต์นะครับไปพักเบรกกันมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะก็เลยทำให้ฟอร์มการเล่นต่อเนื่องนี่อาจจะติดขัดสักนิดหนึ่งแล้วก็เป็นทีมเยือนนะฮะมาได้ลูกโทษที่จุดโทษจากการทำแฮนด์บอลของลูคัสโฮชานะครับแล้วก็เป็นบาลอสทาเดรี่ฮะรับหน้าที่สังหารจุดโทษจังหวะนี้เข้าไปจบครึ่งเวลาแรกครับ เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะครึ่งหลังครับมาริโอยูรอฟสกี้มีการแก้เกมนะครับเปลี่ยนเอาเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่อาจจะเล่นวันนี้ไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่แล้วก็เป็นบอสเชียพลซับมาลงมาเติมเกมรุกทางฝั่งขวาแล้วก็โยกเจริญศักดิ์นะครับสลับไปยืนทางฝั่งซ้ายเป็นตัวรุกทางฝั่งซ้ายแทนนะฮะวิลเลียมพ็อปก็จะมาเป็นตัวรุกทางฝั่งขวานั่นเองนะครับ และเล่นไปสักพักนะครับมาริโอ ยูรอฟสกี้ก็เปลี่ยนปรเมศออกแล้วก็ส่งเอริกโจฮาน่าที่ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมาเป็นตัวรุกทางฝั่งซ้ายสลับเท่มายืนขวาเหมือนเดิมครับแล้วก็ดันพ็อปเข้ามาเป็นหน้าเป้าแล้วก็ได้ผลครับเมื่อเป็นโจฮาน่าครับจ่ายแอสซิสต์สวยๆให้กับวิลเลียมพ็อปเบียดเอาชนะอดิศรพรหมรักโหม่งประตู สองหนึ่ง ให้กับทีมเมืองทองขึ้นนำหนองบัวพิชยะนะครับ ก่อนที่ช่วงท้ายเกมนะฮะปฏิวัติคำใหม่จะโชว์ super save ช่วยเซฟสามคะแนนให้กับทีมเมืองทองได้หลายต่อหลายจังหวะเลยล่ะครับ ก่อนหมดเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับการเล่นฟุตบอลสวนกลับนะฮะสไตล์มาริโอเวนะฮะขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายแล้วก็มาจบด้วยการคลึงบอลสวยๆของวีระเทพป้อมพันธ์ให้ทีมเมืองทองขึ้นนำทีมหนองบัวพิชยะสามประตูต่อหนึ่งนะครับแหมต้องบอกว่าจังหวะยิงของวีระเทพเนี่ยเหนือเหนือเลยล่ะครับ แอดลองพยายามจินตนาการจังหวะนี้แล้วลองเลี้ยงไปแล้วไปยิงนะฮะทำไม่ได้นะ <laughs> ทำไม่ได้รับการฝึกมาแบบนี้มัน control ขาซ้ายขาขวาพร้อมกันทีเดียวแบบนี้ไม่ได้นะฮะยากนะครับจังหวะแบบนี้ <laughs> แต่ skill ฟุตซอลครับก็เลยทำให้วีระเทพยิงจังหวะนี้เข้าไปง่ายๆลูกยากๆก็ทำแบบง่ายๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวในซีซั่นนี้นะฮะหลังจากก่อนหน้านี้เคยทำประตูโปลิศเทโรมาได้แล้วจากลูกเตะมุมนั่นเองล่ะครับก็จบเกมครับเมืองทองเอาชนะทีมหนองบัวพิชยะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับเมืองทองขยับขึ้นระดับสามส่วนหนองบัวเองก็เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วครับเพราะเขาตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ในลีกล่างนะครับแต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดยังคงเชฟการเล่นแบบนี้แล้วก็ตัวผู้เล่นแบบนี้เอาไว้หนองบัวก็มีโอกาสที่จะกลับคืนสู่ไทยลีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับอ่าก็ต้องให้กำลังใจหนองบัวพิชยะด้วยนะครับกลับไปเริ่มต้นใหม่นะฮะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างแน่นอนแอดเชื่อมั่นแบบนั้นนะครับและหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์ของแฟนคลับสโมสรเมืองทองหลังจบเกมการแข่งขันกันดีกว่านะครับ ว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับฟอร์มการเล่นของสโมสรเมืองทองที่เก็บชัยชนะรวดมาแปดนัดติดแล้วนะครับคุณผู้ชม
นี่เป็นไงบ้างฮะ
วันนี้เล่นดีมากเลยครับ ชอบชอบชอบก็คือนักเตะเล่นดีทุกคนเลยครับ
ช่วงแรกมันจะมีเหนื่อยๆหน่อยนะ
ใช่ใช่ครับ
เออเพราะว่าเขาพักเกมรับแน่น
ใช่
ตอนตั้งหนึ่งหนึ่งคิดยังไง
คิดว่า
เดี๋ยวก็ได้
ไหนก็ได้แน่นอนครับพี่ แต่แบบเราแบบก็เล่นแบบเหนื่อยๆนิดนึงแต่แต่ว่าวันนี้มาโลทำได้ดีมากเลยครับพี่
ครับเออกำลังจะถามว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้เล่นพอสมควร
ชอบ ชอบ
พอไม่มีต้าไม่มีบอลแล้วพอเปลี่ยน shape แบบนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมว่าก็โอเคพี่มันก็ดีนะคือมาโลได้ลองทีมดีมากเลยครับแล้วก็มาโลทำได้ดี
เออ
ผมว่าการเล่นอย่างเงี้ยผมว่าเล่นแบบเนี้ยชอบมากครับ
ครับ ก็คือเป็นคนชอบดูฟุตบอล entertain
ใช่ใช่ใช่ครับ entertain อย่างเงี้ยแบบมันสนุกดีพี่
เก้าสิบนาทีก็ยังบุกอยู่
ใช่บุกคือรอรอโลไม่เคยรอรับเลยผมชอบอย่างนี้
ครับ
ดีมากเลยพี่ชอบมากครับ
Man of the Match
ผมให้บ๊อบวันนี้บ๊อบเล่นดีมากครับ
เออ
เล่นดีเล่นดีเล่นดีทุกคนครับ
ครับ
แต่ถ้าให้มากสุดคือให้ให้เนี่ยป๊อป
อ่าฮะ ตอนนี้อยู่ที่ สาม
ครับ
รู้สึกยังไง
รู้สึกดีพี่ยังไงเราก็ต้องไป
เอ เอฟ ซี Champions League Play Off ให้ได้
แน่นอนครับพี่
แน่นอนไหมอีก สาม นัดหลังจากนี้เจอเชียงรายเจอแบงคอกแล้วก็เจอเอ่อราชบุรีคิดยังไง
งานหนักนะพี่ แต่ผมว่าเราผ่านได้
เออ
ไม่ยาก
นะฮะ
แต่เราผ่านได้
ผ่านได้นะ
ครับ
มา
รู้สึกดีใจค่ะที่ชนะแล้วก็ขึ้นที่สามด้วย
อืมอ่ายังไงบ้าง
ดีใจค่ะ ใจหาย ตอนแรกก็ใจหายเสมอ
ใจหายตรงไหน
เสมอหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็จะมาตีเสมอสองสองอีกก็ใจหายแต่ว่าพอได้สามหนึ่งก็ชื่นใจแล้วค่ะที่สามแล้ว
ก็ดีใจค่ะที่เป็นแมตช์ที่ แปด แล้วที่ชนะรวดเลย
เอ๊ะทำไมเรามีเสื้อซ้อมเบอร์เจ็ดนะ
อ๋อบุ๊กให้มา
อ๋อบุ๊กให้มา เป็นไงบ้างครับเกมนี้
อ๋อ หนูใจหายตอนแรกครึ่งหลังมาก็โล่งอกค่ะ เพราะว่าขึ้นนำสามหนึ่งได้
Man of the Match ในใจของเราเราให้ใคร
อ่า
พี่ชา
พี่พี่พี่ชาอยู่ในดวงใจอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าแมตช์นี้ให้พี่ไม้ค่ะ พี่ไม้เลยค่ะ แต่ว่าพี่ชาในดวงใจใช่ค่ะ
อ๋อเพราะมีช็อตเซฟให้เห็นหลายๆ
ใช่ค่ะเซฟอุตลุดเลยค่ะ
ครั้ง
วันนี้ต้องให้พี่ไม้จริงๆ
อันนี้ก็พี่ไม้อีกเหรอฮะ
พี่ไม้ทำงานหนักมากวันนี้
อ่าฮะ
ต้องพี่ไม้ค่ะแต่ว่า
ครับ
ต้องเป็นพี่เตอร์แล้วค่ะ
พีเตอร์
ใช่
เอาลูกยิงพีเตอร์เป็นไงบ้าง
ก็คือแบบสุดเลย
อ่านะฮะ
พี่ไม้ค่ะ
พี่ไม้อีกแล้ว
ใช่
โอ้
เพราะพี่ไม้เซฟทุกลูกเลย
ครับ นี่สัมภาษณ์ผิดคนมาข้างหลังปฏิวัติปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่พี่ชา
ค่ะค่ะเสื้อค่ะเสื้อพี่ชา
ครับ
พี่ชาที่หนึ่งในใจอีก
แล้วการเปลี่ยนแปลงของทีมในวันนี้เราจะเห็นได้ว่าก็คือโอเคไม่มีพี่ต้าพี่บอลแต่ว่าก็มีคนอื่นเข้ามาแทนที่ในมุมมองของแฟนคลับเป็นยังไงบ้างฮะ
แทนกันได้อยู่นะคะว่า
อืม
เกมก็ไม่ได้เสียมาก
อือฮึครับแต่อึดอัดหน่อยช่วงแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ช่วงแรกคืออึดอัดมากแต่ว่าครึ่งหลังนี้คือแบบ
ครับ
โอเคเลย
อ่าอีก สามนัดมาไหม
มาค่ะมามาทุกนัดแน่นอนค่ะ
มาตรงนั้นที่แน่นอน แล้วตั้งใจว่าเราจะจบที่ สามไหม
จบจบค่ะ
อ่าฮะ
จบแน่นอนค่ะ
นะครับ
ไม่แบ่งใครหรอกค่ะ
เออนะฮะขอบคุณนะฮะที่มาเสียสละและมาเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะอันนี้ดูกระเป๋าดูกระเป๋าดูกระเป๋า โอ้โหพี่ช้างแต่ปราการนะฮะเออ จะสัมภาษณ์กลุ่มนี้ก็ลำบากพอสมควรนะฮะ หนีมาแล้วหนึ่งรอบ แต่นี่เขาบอกว่านี่เป็นตัวยงทำไมถึงเป็นตัวยงอะฮะ
ก็เชียร์นานค่ะ
อ๋อเชียร์นานแล้ว เอฟ ซี ใคร วีระเทพอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหไม่ได้เดินมาตรงนี้ไม่รู้เลยนะว่ากองเชียร์เตอร์เยอะมาก แล้วนี่เชียร์ใครครับ
เชียร์พ็อปค่ะ
อ๋อเชียร์พ็อปใช่ไหมฮะ อันนี้แหละครับ
แม่ก็เชียร์พ็อป
แม่ก็เชียร์พ็อป
นี่นี่นี่
เฮ้ยนี่เสื้อยืดธรรมดาก็ยังจะสกรีนนะ <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้เกมวันนี้
ก็สนุกค่ะ
อืม
สนุกมันมาก ก็ขึ้นที่สามค่ะ
เอ่อตอนหนึ่งหนึ่งมีเสียวแวบไหม
ก็นิดนึงค่ะ
แต่ก็คิดว่า
ชนะ
อ๋อ นั่งกันโซนไหนอะครับ
โซน S ค่ะ
อ๋อโซน S
ใช่
N หรือ S
S ค่ะ
S อ๋อ S ก็ครึ่งแรกยิงไปลูกเดียว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ Man of the Match ให้ใคร
พ็อปค่ะ ต้องพ็อป
อ้าวเตอร์ก็ยิงได้นะ
แต่พ็อปยิงสอง
อ๋อโอเคโอเค ถึงรักแต่ก็ไม่แต่ก็ปันใจให้พ็อปนะ Man of the Match ให้ใครครับ ใครเล่นเด่นสุด
ให้พ็อป
อ๋อให้พ็อปนี่ก็น่าจะ
พ็อปค่ะ
นี่ก็พ็อปเหมือนกันใช่ไหมฮะนะครับ อันนี้ก็คือรอพ็อปด้วยใช่ไหมรอถ่ายรูปกับพ็อปใช่ไหมเออพ็อปไม่หนีอยู่แล้วยังไงก็ได้เจอพ็อปตอนนี้อยู่ที่ สาม มองยังไงฮะ
ก็แน่นอนค่ะ แบบต้องแบบชนะทุกเกมอยู่แล้ว
อืม
สามแต้มค่ะ
ครับ จบที่ สามไม่ได้
ค่ะ
เออแอบถามนิดนึงอันนี้คุณแม่ใช่ไหมคุณลูกทำไมคุณลูกถึงมาเชียร์เมืองทอง
พี่ตอง
อยู่ดีๆ เกิดอาการช็อกซะงั้นนะครับคุณผู้ชม ช็อกซะงั้น อันนี้ถามคุณแม่ทำไมเขาถึงมาเชียร์เมืองทองฮะ
เขาชอบเมืองทองเขาชอบเขาเชียร์มานานมากแล้วค่ะเมืองทอง
อ๋อนานมากแต่ตัวเล็ก ๆ เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาชอบดูบอลมาก
เออก็เลยปล่อยเขามาอย่างนี้ใช่ไหม
ปล่อยเลยพามาด้วยค่ะ
เออฮะแล้วบอกว่าชอบวีระเทพเจอตองแล้วก็ร้องกรี๊ดไม่มีมาตรฐาน
เชียร์ตั้งนานแล้ว
อ๋อโอเคครับเอาเดี๋ยวปล่อยปล่อยให้อยู่นะฮะโอเคครับ เป็นไงบ้างเกมวันนี้
ก็สนุกครับพี่ผมมันมันมากวันนี้
ครับครับ วันนี้เมืองทองมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องตัวผู้เล่นทางฝั่งขวากับซ้ายพอสมควร ตอนแรกเราเห็นไม่มีพี่ต้ากับพี่บอลเรารู้สึกยังไงบ้างตอนแรก
ตอนแรกก็รู้สึกกังวลครับ แต่พอได้เห็นพี่เท่เล่นก็
ได้
ได้ครับถือว่าไปเล่นแบ็คอาชีพได้เลยครับ
เออ อ่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าพี่เท่จะชอบหรือเปล่านะ พอขึ้นบนก็พะวงหลังนะฮะ
ก็วันนี้ก็พี่พี่วีระเทพป้อมพันธ์นี่ก็วิธีกู้เลยครับ
อ่านี่เราจะถามว่าวันนี้ถ้าเป็น Man of the Match เราให้ใคร
นี่เลยครับ
วีระเทพป้อมพันธ์ครับ
ผมรอ
ทั้งคู่เหรอ
ใช่ครับ ผมรอพี่เตอร์อยู่นะครับผมมาสามรอบแล้วครับ
เมื่อไหร่เธอจะมาจ๊ะ
พี่เตอร์ไม่เคยออกทางนี้พี่เตอร์ออกข้างหลังพี่เตอร์จอดรถอยู่ฝั่งนู้น
ผมว่าผมมาสามรอบไม่เจอ
ต้องไปดักรอฝั่งนู้นเลย
ครับ
คือตอนนี้เมืองทองอยู่ที่สามแล้วยังไงบ้าง
ก็ถือว่าภูมิใจครับ เต็มที่กันสุดๆครับ
กับทรัพยากรที่มีและทุนทรัพย์แบบนี้จบที่ตอนนี้ได้ที่สามโอเคเลยใช่ไหม
โอเคครับ
ถ้าได้มากกว่านี้ก็โอเคครับ
มันไม่ไม่ได้แล้วดิ
เดี๋ยวเราไปลุยถ้วยเอเชียด้วยกันครับ
อีกสามนัดมองยังไง
อ่าเก้าแต้มเต็มครับ แน่นอน
นี่สมรักคำสิงห์ปะเนี่ย ไม่ได้โม้
วิลเลียนป๊อปก็จะเป็นดาวซันโวไทยลีกแน่นอน
แต่แต่เริ่มไม่เชื่อ โอเคขอบคุณ
และนี่นะครับก็คือเรื่องราว insight ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับอย่าลืมนะครับแฟนคลับเมืองทองทุกท่านนะฮะใครสะดวกวันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายนนี้อย่าลืมตามให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองกันเยอะๆด้วยนะครับณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเตะกันช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับก็มาช่วยให้ทีมเมืองทองล้างตาให้ได้นะฮะหลังจากเลกแรกเราบุกไปแพ้เชียงรายมา สามหนึ่ง นะครับนัดนี้ก็มีโอกาสได้แก้ตัวและถ้าเกิดเก็บชัยชนะได้จะเป็นการเก็บชัยชนะรวด เก้า นัดทำสถิติไทยลีกนะฮะแล้วก็จะทำให้เมืองทองรักษาอันดับสามของตารางฟุตบอลไทยลีกเอาไว้ได้อีกหนึ่งสัปดาห์นั่นเองอย่าลืมนะครับใครว่างมาให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ
เธอที่ทำให้ชีวิตนี้พบวันใหม่ เธอที่เติมกำลังใจให้ กัน เธอที่พร้อมจะฝ่าฟันไป ด้วยกัน สิ่งเดียวที่พร้อมจะบอกเธอจากนี้ไป แม้ว่าเธอไม่รักเธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจ เพราะคำนั้นอยากอธิบายให้เธอได้รู้ นับจากวันนี้ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่ขอบคุณเธอสักครั้ง อาจแม้ว่าดูไม่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่าที่ข้างในหัวใจต้องการบอกเธอ แม้ว่าเธอไม่รักเธอไม่รู้แค่ขอให้เธอเข้าใจ เพราะคำนั้นอยากอธิบายให้เธอได้รู้ นับจากวันนี้ที่ตรงนี้ จะมีเธอตลอดไป ไม่มีเหลือไว้ให้ใคร ขอแค่ขอบคุณเธอสักครั้ง อาจแม้ว่าดูไม่ยิ่งใหญ่ ไม่เท่าที่ข้างในหัวใจต้องการบอกเธอ จะมีแต่เธอจะมีแต่เธอ จะมีแต่เธอ จะมีแต่เธอจะมีแต่เธอ เมืองทองยูไนเต็ด